สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านที่กำลังเข้ามารับชมคลิปนะครับผมที่ช่องบาบูของเรานะครับ กราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะ สำหรับวันนี้เรามีม่อนไข่นะครับผมม่อนไข่ สวยๆนะครับผมเป็นกอสวยๆเลยแบบนี้ นะครับผมกำลังแทงช่อดอกแบบนี้ ม่อนไข่เป็นกล้วยไม้ป่าแท้นะครับผมอันนี้เป็นม่อนไข่จากประเทศลาวนะ ดอกจะสีขาวนะครับผมเป็นรูปไข่ดาวเนาะเหมือนไข่ดาวขาวเหลืองนะครับผมกำลังตั้งท้องมานะครับผมแทงจูมดอก ช่อดอกนะครับผม ไม้มาสวยครับผมค่อนข้างสวยเลยเซตนี้นะครับผมเป็นกอสวย1กิโล800 บาทรวมส่งนะครับผม3กิโล2,000ส่งฟรี ใครสนใจม่อนไข่สวยๆนะฮะ จัดส่งให้ถึงบ้านเก็บปลายทางนะครับผมอันนี้เป็นกอเล็กๆนะครับผม เห็นไหมฮะเวลาไม้กล้วยไม้ป่า เวลาเขาจะออกดอกเขาทิ้งใบหัวโล้นหมดเลย เขาจะทิ้งใบแล้วก็ออกช่อนะครับผมเนี่ยครับดูสิครับ ตาดอกเต็มไปหมดเลยนะครับผมใครสนใจม่อนไข่กล้วยไม้ป่าแท้หายากพืชอิงอาศัยไม้รากอากาศวัสดุปลูกเป็นกาบมะพร้าวสับนะครับผมชอบร่มรำไรนะ ใครสนใจนะครับผมทักแชท add ไลน์หรือโทรมาหาเราที่เบอร์ 0959418988 นะครับผมกล้วยไม้ป่าแท้หายากเอื้องม่อนไข่ นะครับผม1กิโล800 บาท3กิโล2,000 บาทส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่ม10กิโลผมคิดแบบในราคาส่งเลยใครสนใจอยากได้ม่อนไข่สวยๆไปปลูกนะครับผมงานมาค่อนข้างสวยเป็นกอมาสวยเลยนะครับผมอันนี้กอเล็กก็ถือว่าสวยนะครับผมได้เป็นกอไม่ได้เป็นซีกนะเนี่ยครับ ใครสนใจโทรมา add ไลน์มาที่เบอร์ 0959418988 ครับสำหรับคลิปนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ